นี่นะทุกคนแมงกะพรุนนะ แน่ อยู่ในถุงนะคันนะทุกคน นี่ส่วนตาได้อะไรมาบ้างเนี่ย
ไม่ได้เลยวันนี้
ตาบอกไม่ได้อะไรเลย
โอ้ยขนาดผ่าใสไอ้ผ่า
นี่มาดูแมงกะพรุน
แล้วหมด
กระพุนกระพุน ฮะ ตัวน้อยๆเอาไปทำอะไรนะ
ปล่อยอ่ะ
อ๋อล่อนออก อ๋อล่อนออกจากตัวเคยนะทุกคน อ๋อเคยตัวเคยจะลอดรูตะกร้านะ แล้วก็เหลือไอ้ เขาเรียกอะไรนะลูกแมงกะพรุนใช่ไหม
ปล่อย
ลูกกระพรุน เดี๋ยวรุ่นนี้จะโตเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วมั้งเนี่ย
<laughs>
อุ้ยมีเคยนะเนี่ย ในตะกร้านี่มีอะไรคะ
มีอะไร
อ๋อ นี่ ลูกแมงกะพรุนนะทุกคน ถึงจะเป็นลูกก็
ปล่อยมา
คันเหมือนกันนะแต่เราก็จะปล่อยเดี๋ยวเขาจะได้โตนะทุกคน นี่ส่วนที่ในมือพี่ผู้หญิงนั่นเป็นตัวที่โตแล้วนะ
ปล่อย โตแล้วโตเต็มทีแล้วนั่นเลยนะ
มีไม่เท่าไหร่นะเห็นเดินหาพักใหญ่แล้ว
ไม่เยอะ
ประมาณนี้กันเลยนะทุกคน กองเอาเคยออกเอาลูกกระพุนปล่อยกลับคืนสู่ทะเล ตัวเล็กๆใสๆลูกเท่าลูกปิงปองเองอะ กำลังน่ารักน่าเอ็นดู พี่ผู้หญิงเดินไปนู่นละ วันนี้เคยเข้าน้ำตื้นนะ
เนาะ
โอ้โหลูกแมงกะพรุนน่ะเต็มเลยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะจับให้ดูทุกคน เห็นไหม เต็มเลยนะรุ่นเนี้ย ใส่แก้วเลย นี่อีกตัวหนึ่ง <laughs> ลูกแมงกะพรุนนี่ก็มีพิษเหมือนกันนะ มีพิษเท่าตัวโตนะ นี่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 ตัวเล็กนิดเดียว ฮึบอ๋อ ลูกแมงกะพรุน ปล่อยไป สวยๆเลยนะเคยสดๆนะทุกคน โอ้ ได้พอประมาณนะ
น้อย